ไม่อยู่ มาแต่ตะกร้อ
ปลาเนี่ย ปลาดีตาย พอมันลง ตาข่ายลงน้ำ ระวางไว้สัก 2 วันครับ ขี้ดินขี้อะไรมันจะไปจับใช่ไหม
ครับ
ไปจับ พอมันเห็นเป็นตาปั๊บมันก็หนีแล้ว มันไปเห็นเป็นตาปั๊บมันก็ถอยหลังกลับแล้ว
ไม่สู้แล้วใช่ไหม
แล้วถ้าตาข่ายใหม่ๆ พลิ้วๆ น้ำไหลตามน้ำ มันมองไม่เห็นมันก็โดน พอลงกลางมันก็ยังตาข่าย ลง 2 วันปั๊บเนี่ยก็ซักแล้ว นี่ลงเป็นเดือนเนี่ย โอ้โห มันอย่างนี้เลยเนี่ย คือว่าฝนมันตกนะ อากาศปิด เครื่องบินมันเข้าไป เครื่องบินคอปเตอร์เล็กอะนะ บรรทุกสี่คน แล้วก็เสือกมีสัมภาระอีกเต็มหลังเลย
เอ้า อย่างน้อยนะ เอ้า บ่ซก บ่มีซกดิ นะ เครื่องเย็น ตัดไม้ต่อดิ ได้ถ่ายสักสามตัวก็จะเข้าข้างในแล้วนี่ กี่แต้มแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่มีแต้มเลย โอ้ย นี่สามแต้มใช่ป่ะ สอง โอ้ย นู่นยังไม่มี แต้มใหญ่เหรอ
ตัว 2 ขีดครึ่งอะ
ครับ ตัวใหญ่นะเนี่ย เฮ้ย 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 ลงน้ำแล้วไปหมดเลย นี่ เออ ไซส์นี้กำลังอร่อยเลยนี่ 4 ตัวโล กำลังกินอร่อย ไซส์เนี้ยเนื้อไม่ อะไรเขาเรียก ไม่หยาบ ใหญ่มากก็เนื้อหยาบ นี่นะ
เอาอีกตัวพอ
มันจะครบแล้วเหรอ
คันไหนกินคันนั้นเก็บ
อ๋อ ถ้างั้นนี่มันก็อาทิตย์นึงได้คันละตัวบอกเนี่ย
โยนได้บอกไง บอกเอาคันละตัวด้วย มาเจ็ดคัน มันกินหกคันเลยอะ หกตัวเลย มันเบื่อตอนเก็บ
เอาอยู่ อยู่นะ ไม่ใช่หญ้านะ
ไม่ตอบสนอง อยู่
อยู่
ขณะนี้ได้อีกหนึ่งลูกนะ
โอ้ ปลาอะไรทำไมวิ่ง วิ่งจัง โอ้ ติดเบ็ดอันนี้ ขึ้นเรือ นั่นแหละ ปลาท้องป่อง <laughs> อ่างน้ำก้อมีแต่ปลาท้องป่อง
แต่ว่าตัวนี้อิ่มจังแล้ว
ใช่ กินจนอิ่ม ได้กี่ตัวละ
ได้สองตัว
สองตัว โอ้ เนี่ย ได้เยอะเลย ตายแล้วก็มี ทำแดดเดียวพอดีเลยนะ แดดดีๆ อย่างเงี้ย
ได้แล้วเว้ย
อ้าว ปลดล็อกแล้วใช่ไหม ปลา ปลาดึง ปลาดึง เร็ว เร็ว อยู่แล้ว อยู่แล้ว เร็ว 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 อยู่แน่นอน เอา ไม่หย่อนละทีนี้ นั่นละ เออ อยู่แน่นอน นิล โอ้ มีแต่ปลานิลเลยวันนี้ แสดงว่าปลาเข้าแล้วนี่ ใช่ไหม
สงสัยปลาตะเพียนไปไหนหมด
ใช่ ปลานิลเข้าแล้ว
อยากกินปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนต้องไปนู่น
ที่อื่นนะ
ใช่ ปลาตะเพียน ปลาหางแดง ปลาอะไรเยอะ มากี่โมงเนี่ย ลุงอาจนะ โอ้โห แล้วจะดีมาเกือบ 2 โมงได้ปลาไปกินตั้งสี่สามตัว ฮะ
เข้าไปบ้าน
เหรอ โอ้ เอารถยนต์มาวันนี้ ทำไมมาสาย ไปธุระต่ออีก
ไปตีไก่
โอ้ มีแผน ก็ยังว่าอยู่
อันนี้สำเร็จแล้ว เดี๋ยวไปตีไก่ก็มาอีกสัก 700-800 พอแล้ววันนี้ เย็นก็สบายสักสามขวด โอ้
อิ่มสบาย นอนหลับสบายเลย
ชีวิตคนเราก็ไม่ทำอะไรแล้ว ไม่ทำอะไรแล้ว
เหนื่อยมาเยอะแล้ว
พอแล้ว
มาวิดเบ็ดก็เหมือนออกกำลังกายแล้ว แล้วก็ฝึกสมาธิด้วย
ได้บรรยากาศได้เลย
ได้สมาธิ ได้บรรยากาศ เอาคันละตัวจริงๆ เหรอเนี่ย โลละ
มันจุกน้ำ มันจะไม่ดิ้น
โอ้ ไซส์เดียวกันหมดเลย มันมาเป็นฝูงเลยเนี่ย อย่าให้หลุดไปเด้อ
มีปลาคัดไซส์
อย่าให้หลุดลงไป เดี๋ยวมันจะพาฝูงมันหนี ปลาพวกนี้เป็นอย่างนี้จริง
ๆ ไม่มีโอกาสไปบอกพวกมันแล้วแหละ
<laughs> อย่าปล่อยให้หลุดไปให้ได้
ใช่ มันจะเรียกพวกมันเข้ากระชังไง เหลืออีกหกคัน ห้าคัน
ได้แล้วโลนึง
เอาคันละตัวจริงเหรอลุง
เหลือห้าคัน ห้าตัว
ดูจะคงไม่ทันแล้วแหละ น่าจะบ่ายๆ ก่อนแล้ว
จะเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว ไม่ใช่จะละ เที่ยงแล้ว
อาการหนักกว่านี้เหรอ
มันมีไก่เข้าแล้ว ปล่อยไก่แล้วตอนเนี้ย
ตีกี่โมง บ่าย 2
ตีเลยนะ
เหรอ
แล้วมันไปเก็บของตาย
อยู่อีกอะ
น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะ
เนี่ย <laughs> หอย โอ้ หอยกินนะ ตกปลาได้หอย
เหยื่อดีนะเนี่ย เมื่อวานก็ได้ใช่ไหม
เออ
เมื่อวานก็ได้หอยป่ะ
กินทั้งปลากินทั้งหอยเลยเว้ย
เหยื่อดี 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 หอยก็กิน นี่
เหยื่อดี
นี่ไม่ติด ว้าย <laughs> หงายท้องตึงเลย โอ้ย หงายไว้อย่างนี้นะ เพราะว่ายกขึ้นไปมันจะโดนเบ็ด ปลาเข้าดีแล้วเนี่ย ตกปลาดีกว่ามั้ง ผู้การ ตกปลาดีกว่ามั้ง เนี่ย ไม่ต้องไปเล่นแล้ว ไกล
พอแล้ว
พอแล้ว ปลาเข้าดีแล้วเนี่ย
พอได้กินแล้ว
เออ เอาแค่พอได้กิน โอ้ นิลล้วนๆ เลย ไม่มีปลาตะเพียนเลยอะ ไซส์เดียวกันหมด <laughs> เข้าแบบนี้ไม่มีรอด <laughs> กลางปาก กลางปากด้านบนเลย หน้านี้แหละจะได้ ปลานิลเข้าจังวันนี้ มีแต่ปลานิลล้วนๆ ไซส์เดียวกันเลย ปลาเข้าดีนะเนี่ยวันนี้ โอ้โห ทิ้งโทรศัพท์ด้วย แสดงว่าปลานี่แพงกว่าโทรศัพท์ <laughs> มีค่ากว่าโทรศัพท์ โอ้ ได้บรรยากาศนะ นั่งกินข้าวแบบนี้ นั่งตกปลากินข้าวไปด้วย โอ้ อยู่ถึงเย็น เย็นไหมเนี่ยเหยื่อ ฮะ เอ้า ปลาตัวเดียวทำวุ่นเลยใช่ไหม อยู่ไหม ไม่รอด เอา น่าจะโบ้แล้วเนี่ย เสียงลอก ถ้าไม่โบ้ก็อีกสองดวงอะ
ติดตะแคงอะ
ใช่ ถ้าโบ้ก็ดีไป ภาวนาให้ได้โบ้
ให้มันโบ้เข้าหน่อยเถอะ โบ้อะ
โอ้ย ตะเพียน ใช่ไหม ใช่ตะเพียนไหม ตะเพียน ตะเพียน
โอ้ย ตะเพียนไซส์สวยอยู่
สวย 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 ถือว่า
สวยเลย
กินอร่อยเลยล่ะเนี่ย
ไซส์ปิ้ง
ปิ้งอบอร่อย ใช่ตะเพียนเหรอ ไม่ใช่ตะเพียนเหรอ
ตะเพียน
ตะเพียนเหรอ เออ ตะเพียน
โอ้ย พอต้มแล้ว
พอต้มแล้ว อย่าเพิ่งพอ เอาอีก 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 ตะเพียนตัวแรกมั้งเนี่ย
ตะเพียนตัวแรกเลยเนี่ย
<laughs> มีตัวแรกต้องมีตัวที่สอง